สวัสดีครับ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TAMASABA IN Love นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ มีเวลามาอัปเดต เด็กๆให้ชมกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ มี การเปลี่ยนแปลงนะครับ มีเรื่องที่ ช็อก เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะ ปลาเผือกหรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่านั่นคือปลาเผือกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าคืออะไรเดี๋ยวตักขึ้นมาให้ชมกันนะครับ ครับ นี่ก็คือ ลูกรักของเรานะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน ถอดสีกลายเป็นปลาเผือกอยู่แล้วฮะ สีหลุดนะครับสีหลุด ไอ้ที่แดงๆอยู่หางนี่ก็ เกิดความเสียหายนะครับ อุบัติเหตุ เอาขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไอ้จุดแดงๆนี่ไม่ใช่แผลนะครับ เป็นสี สีแดงของเขาที่ยังหลงเหลืออยู่ ตอนนี้ปวดหัวมากเลยครับ ปรากฏว่า สีหลุด เดี๋ยวจะขึ้นสีเดิมนะครับ ภาพเดิมที่ ของตัวเขานะครับว่า เดิมเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วตอนเนี้ย โหสภาพ ไม่ได้ดูกันประมาณเดือนเดือนกว่านะฮะ ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าเป็นเพราะน้ำก็ ตัวอื่นก็คงเป็นเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นน่าจะ ดูแล้วน่าจะติดโรคนะครับ อาจจะติดโรค คงต้องแยกออกลง ยา ฮะต่างหากนะครับ ต้องมาดูว่าจะ ฟื้นไหมนะครับ เนี่ยมีเมือกเมือกออกเยอะมาก แสดงว่าเขา ค่อนข้างระคายผิวนะครับ อาจจะเป็นพวก ปรสิตนะครับ ตัวเล็กๆอยู่นะฮะ ตามตัวไม่มีแผลเลยนะฮะ แต่สีอะลอก ตรงหางนี่ได้รับความเสียหายบาดเจ็บหางหักนะครับ สักนานแล้วนะฮะ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ตัวลูกรักเลยนะครับ หุ่นเขายังสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ประสบปัญหา เกล็ดกินลินก็ยังเหลืออยู่ให้เห็นนะ เกล็ดกินลินที่สันหลัง เป็นปลามารูชินนะครับ เป็นปลางานอีเวนต์ปี สองพันสิบเก้า นี่ก็อายุย่างเข้า ซันไซนะครับ ย่างเข้าซันไซ สองพันสิบเก้า ก็เพิ่งจะผ่าน ก็จะเพิ่งจะ เริ่มนับเป็นปลาซันไซเมื่อไม่นานนี้นะฮะ ถ้าเป็นไทยก็สองขวบสองขวบกว่าๆนะครับ สองขวบขวบนิดๆนะครับ ขอดูเหงือกนะ เหงือกเป็นไรไหม ว้าว เดี๋ยวผมเหงือกคงต้อง ปิดกล้องนะฮะ แล้วก็ค่อยดู อันนี้ ดูไม่ได้นะ ดิ้น ตัวหางหักอีก วัดหน่อยฮะ เอาขึ้นมา เอ่อ ไปเป็นฟุตแล้วนะครับ ไม้บรรทัดนี่ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซน อันนี้ก็ หางเลยไม้บรรทัดไปไกลนะครับ อืม เนี่ยปลา ลองเทลนะครับ ปลาลองเทลจะดูแลรักษายากหน่อย สภาพหางเยินหน่อยนะฮะ หางหัก เกิดอุบัติเหตุง่ายนะครับ คุณภาพสีเขายัง ตอนฤดูหนาวเนี่ย คุณภาพสีนี้เขานี่แดงจัดแล้วก็แดงลึกมากนะครับ พอ พ้นฤดูหนาวปั๊บ ทันทีเลยฮะ ถอดสีหลุดทันทีเลย ปกติเต็มนะฮะหัว แล้วก็เป็น รูปเพลิงนะครับ เลยตั้งชื่อให้ว่าเรดไฟตอนนี้ไม่ไม่ไม่เป็นเพลิงสีแดงแล้ว ตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นถ่านถ่านแดงๆที่กำลังจะมอดไปทีละก้อนทีละก้อนนะครับ อยากให้ดูหุ่นเขา ดู โอ้โห คือเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ใหญ่มากๆนะฮะ อายุแค่นี้นะครับ การันตีได้นะครับว่าใหญ่สุดๆ แม่เขาก็คือ ทาโกยากิ อ่ามอนสเตอร์นะครับ มอนสเตอร์ แม่เขาจากมารุชินนะครับ ไม่รู้ทำไงฮะมาอัปเดตให้ให้ดูนะครับมาอัปเดตความเหนื่อยใจในของคน เลี้ยงปลาของคนรักปลานะครับไม่ได้อัปเดตนานนะครับสำหรับ รายการ TAMASABA in Love นะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อเขาออกเยอะมากนะฮะ น่าจะระคายเคืองผิว น่าจะต้องมีน่าจะมีพวกปรสิตหรือว่า อะไรทำให้ระคายเคืองผิวนะแต่แผลตามตัวไม่มีนะครับ สีลอกไปเฉยๆเนี่ย การซึมอะไรไม่มีกินอาหารปกติอ้วนตุ๊บปกตินะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะ พิษจากบาดแผลที่หางหักข้างหลังเนี่ย ค่อนข้าง เอาการอยู่นะครับพิษข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเอาการอยู่ พยายามลงเกลือเดี๋ยวต้องลงเกลือเยอะ สักหน่อยนะครับ อืม ถ้าเสียหายไปนี้ก็คือ ไอ้ตัวนี้หมายมั่นปั้นมือเฉพาะเดือน เมษาพฤษภานะครับน่าจะเขาน่าจะเอ่อตั้งว่าอ่ามีไข่ในช่วงนั้นนะครับ ดูดิฮะ ใหญ่มากๆนะครับถ้าความใหญ่เนี่ย ดูห่างๆจะได้เห็น เกือบเต็มกระมัง เนี่ย นี่แหละมันหางหักข้องี้แหละผมจับมันอย่างนี้แหละ อืม ให้ดูนะครับ คนเลี้ยงปลาก็จะมีปัญหาอุปสรรคอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงเข้าปีที่สามแล้วนะครับ ปลา ก็ เริ่มมีปัญหาโน้นปัญหานี้มาให้ แก้ไขนะครับ แต่ไอ้สีหลุดนี้เพิ่งมีครั้งแรกเลยครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาจะเข้าปีที่สามละ มีสีหลุดครั้งแรก เจ้าตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนี่สีเขาไม่ไม่ชัดนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาสีชัด แล้วก็สีแดงลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวใหญ่มากๆนะครับ พอ พอย่างเข้าซันไซปีที่สามจะเริ่มเพาะเอาแล้ว เอาแล้วฮะ เริ่มมีปัญหาแล้วฮะ <laughs> Red Fire ตอนนี้กลายเป็น อะไรอะ Little Fire ไฟเล็กๆ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะ ลูกรัก โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยว คงลงยาปฏิชีวนะไปก่อน ดูก่อนนะครับ ลงเกลือลงยาปฏิชีวนะไปดูก่อน ว่าจะ ตอบสนองไหม แล้วก็คงหลังจากนี้ก็คงดูครีบนะ เอ่อ ดูเหงือกนะ ไม่ใช่ดูครีบ ดูเหงือก แผลเผลอไม่มี สมบูรณ์ แข็งแรง ต้องดูเหงือกดูภายใน แล้วก็ถ้า ให้ยาอะไรแล้วไม่ดีขึ้น ก็จะลองอัด เร่งสีดูนะครับ ว่าสีจะกลับคืนมาไหม แต่ส่วนใหญ่ปลาที่สีหลุดก็สีก็ไม่ค่อยกลับคืนมาแล้วฮะ แต่ถ้าพูดถึงลูกนะครับ พูดถึงลูก เลือดในตัวเขานะครับ เลือดในตัวยีนในตัว ก็ยัง เป็นความ เป็นเฉพาะตัวเขาอยู่นะครับ เลือดก็ถ่ายทอดไปสู่ลูกนะครับ ในเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างเรื่องของ แดงนะครับ ก็ยังมีอยู่ในเลือดนะครับ แต่บนเกล็ดเนี่ย อาจจะหายไป ไม่รู้จะหลุดจนเป็นปลาเผือกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะกู้กลับขึ้นมาได้ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาบ่นให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้อัปเดตปลาให้ดูนาน ก็ประสบปัญหาแต่ตัวอื่นก็คือแข็งแรงปลอดภัยดีนะครับ ตัวอื่นอื่นๆ ใหญ่มาก หรือจะดู อ่า Red Heart ไหมครับ ดูเจ้า Red Heart ไหม Red Heart นี่พัฒนาไปไกลแล้วครับ แม่พันธุ์ของเราอีกตัวหนึ่งจากไดนิชินะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ไปไกลแล้วฮะ <laughs> เล่นไม่ได้แล้วตอนนี้ ยิ่งของไดนิชิของมารุชินช่วงนี้โอ้โหราคา เพราะนั้นก็เลยพยายามที่จะ ทำปลาลูกนอกที่มีคุณภาพ ให้มันเทียบเท่า มันไม่ถึงเขาหรอก ไม่ถึงญี่ปุ่นหรอก แต่ว่าก็อาจ พยายามทำให้มันเทียบเท่าให้มากที่สุดนะครับ เพื่อ ที่จะได้ คนไทยจะได้หาจะได้แพร่หลายนะครับเราจะได้ช่วยกัน ทำให้คนไทยเรารู้จัก มากขึ้นนะครับกับปลา TAMASABA เพราะว่า มีช่วงบูมนะครับช่วงบูมขึ้นมาแล้วก็ราคามันก็พุ่งแล้วก็ drop ไปเพราะว่า คนทั่วไปที่อยากเล่นเนี่ยเขาก็ ไม่ไหวกันนะครับราคามันพุ่งไปไกล ถ้าทำ ลูกนอกที่มีคุณภาพ ที่ใกล้เคียงกับปลานอกได้มันก็ ทำให้ คนรู้จักTAMASABAมากขึ้นเลี้ยงมากขึ้นนะครับ ก็พยายามอยู่นะครับว่าพยายามที่จะทำให้มันมีคุณภาพ เพราะนั้นผมจึงใจเย็นนะครับใจเย็นรอคอยถึงเวลาที่เหมาะสม แต่เจ้าตัวนี้ ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแต่ว่า ร่างกายไม่พร้อมนะครับดูละ เมษาพฤษภาก็ไม่รู้จะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะ วางไข่พร้อมที่จะเพาะพันธุ์หรือเปล่านะฮะ ต้องรอดูก่อนนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ว่าจะทำลูกปีนี้ก็ เพราะว่าเจ้าของมารูชินเขาแนะนำมาว่าต้องเป็นปลาซันไซนะครับที่จะทำลูกของเขาอ่ะ เนี่ยพอถึงเวลาที่จะนี่ก็ ใช้เวลาเดือนเดียวนะครับที่สีเป็นแบบนี้จากสีชัดๆเข้มๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดู ของเก่าเขา เวลาเดือนเดียวเท่านั้น ปลาค่อยๆลอกค่อยๆลอกเหลือแบบนี้ฮะ โอเค ขึ้นมานานแล้ว กลับลงน้ำ อ่า ตอนนี้ตัวความหวัง <laughs> ที่พร้อม ที่พร้อมที่ไม่มีปัญหาเลยนะฮะก็คง ก็คงเป็นอ่า Red Heart นะครับ Red Heart จากเจ้า Red Heart นะครับอ่าปลาจากฟาร์ม ไดนิชินะครับ พร้อมมากมากสุดๆนะครับ เป็นปลาที่แดงไม่เคยหลุดไม่เคย drop แดงสดยังไงก็แดงสดอย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตนะฮะ โครงสร้างเป็นโครงสร้างปลาใหญ่แน่นอนชัดเจนนะครับโครงสร้างของเขา นี่ฮะ Red Heart แข็งแรงมากเป็นเป็นปลา short tail นะครับเป็นปลา short tail หางสั้นดูแลง่ายหน่อยนะครับ เมื่อกี้หางยาวก็ ดูแลยาก นี่ฮะ ขาวผิวขาวมากแล้วก็แดงอย่างลึกเลยนะครับ แล้วก็ล่ำ โหนกขึ้น ใหญ่มากนะครับ มีใบ certificate นะครับจากไดนิชิ ตัวนี้พร้อมมากนะครับตัวนี้ พร้อมเป็นแม่พันธุ์มากนะครับ นี่สวยงามนะครับ หาตัวจับยากฮะถ้าฟอร์มแบบนี้ แบบนี้ pattern แบบนี้ เข้างานประกวดได้ สบายๆนะครับดูผิว ผิวสุดๆนะครับผิว กดไซส์สักหน่อยนะ ไหนๆขึ้นมาแล้ว วัดไซส์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ยี่สิบเอ็ดเซน ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็ซันไซครับ ซันไซ
ห้าบาทสี่กิโลหนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้แหละตัวความหวัง
บาทสี่กิโลหนึ่งร้อยบาท ออกมาซื้อ
ดูกันชัดๆนะครับ ตัวนี้ พร้อมมากๆนะครับ แข็งแรงสุดๆนะครับ ตัวนี้ผิวขาวเนียน เกล็ดสวยนะครับ มีกินลิน แพทเทิร์น สุดยอด โครงสร้างปลาใหญ่นะครับ โครงสร้างปลาใหญ่ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ ใน certificate เป็นปลา top grade จากไดนิชินะครับ ดูแดง ไม่มีการแต่งสีกล้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีพิเศษด้วย มีลิฟต์ด้วยนะครับ ลิฟต์ด้วย เป็นปลา short tail นะฮะ ขาวเนียนมากครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มาอัปเดตมาบ่นนะครับ เรื่อง ปัญหาของปลานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับ อี พี ที่จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็หมื่นวิวแล้วนะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆก็ได้รับการตอบรับจาก พี่ๆเพื่อนๆที่รักปลาเป็นอย่างดีครับ แต่ว่าคน Subscribe ตอนนี้น้อยไปหน่อยนะฮะ Subscribe นะก็ขอฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องด้วยนะครับ จะได้ อัปเดต ปลาแล้วก็ถ้ามีลูกปลาก็จะได้ อัปเดตให้ดูนะครับ หรือใครสนใจ อยากได้ลูกปลาจะได้ อัปเดตคลิปก็จะได้ทันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตที่ไหน อัปเดตใน YouTube เป็นที่แรกตลอดนะครับ เวลามีอะไร มีลูกปลามาก็จะเอามาให้ชมทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆที่รอลูกนอกของปลาชุดนี้อยู่ก็ กด Subscribe ไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ